พวกเราร้องเพลงบรรเลงร่วมกัน เพลงของเราคือเพลงเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก ตัวเล็กเหลือที่ เด็กเอ๋ยเด็กดีมีความ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่ององุ่นอลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะที่โรงเรียนเขาจัดไปทัศนศึกษาใช่ไหมคะน้ององุ่น
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหนคะ
ที่สยามพารากอนแล้วก็ซีไลฟ์เขาจะพาไปดูหนังด้วยค่ะ
ไหนมีเตรียมอะไรไปบ้าง โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย
มีขนม
มีอะไรบ้าง มีขนมไหนดูซิเตรียมเสบียงอะไรไปกินบนรถ มีขนม แล้วมีอะไรอีก
เสื้อกันหนาว
มีแค่นี้หรอ แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีพิซซ่ายักษ์
ไหนโอ้โห
ที่เราไปซื้อกัน
พิซซ่ายักษ์ใช่ไหม โอเค ตอนนี้คือพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
รถออกกี่โมงคะ
รถออก7:30
โอเค อย่างนั้นเราไปกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันของป.1 กับป.3 ใช่ไหมคะองุ่นใช่ไหม วันนี้เป็นวันทัศนศึกษาของป.1 กับป.3 เดี๋ยวดูนะ น้ององุ่นมาไม่สายนะ
ปออะไรคะ 2/1 2/1อยู่คัน3นะลูกไปเดินตรงเข้าไปเลยคัน 3
คันที่ 3 ไป คันที่3คันที่3นี่คันที่3ของน้ององุ่นอะเดินเข้าไปเลยลูก เดินเข้าไปข้างใน นี่น้ององุ่นเข้าไปแล้วไหนแล้วไหนพอใจอยู่ไหนไหนเรียกพอใจให้แม่ดูหน่อยสิ พอใจ bye bye หน่อย bye bye เที่ยวให้สนุกนะลูก ตอนนี้น้องห้องน้ององุ่นกำลังเดินมาแล้วนะคะ bye bye หน่อยอันดา องุ่นอยู่ไหน bye bye ไปไหม
กว่าจะได้ไปนะ
กว่าจะได้ไปนานมากใช่ เที่ยวให้สนุกนะลูก ไปดูปลาเผื่อแม่ด้วยนะ
เดี๋ยวซื้อมาให้
ขึ้นรถเบอร์ไหนคะองุ่น เบอร์3ใช่ไหม ตรงนี้เดี๋ยวจะร้อนมากไปหาเลย เบอร์3อยู่ไหนอะ เบอร์3อยู่ไหน นี่ค่ะ นี่ตามพี่ไป คันที่3องุ่นนั่งตรงริม ตรงไหนบอกแม่ด้วยนะองุ่นนี่ตามคุณครูไปนี่คุณครูอยู่นี่องุ่น องุ่นคุณครูอยู่นี่ โอเค bye bye แม่หน่อย bye bye แม่หน่อย
พวกเราร้องเพลงบรรเลงร่วมกัน เพลงของเราคือเพลงเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก ตัวเล็กเหลือที่ เด็กเอ๋ยเด็กดีมีความจริงใจ ไม่ลักขโมย ไม่หยิบของใคร แม้เราอยากได้ แต่มันไม่ดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก เด็กเอ๋ยเด็กดี หัวใจเรานี้ มีซื่อสัตย์เอ๋ย พวกเราร้องเพลงบรรเลงร่วมกัน เพลงของเราคือเพลงเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก ตัวเล็กเหลือที่ เด็กเอ๋ยเด็กดีมีความจริงใจ ไม่ลักขโมย ไม่หยิบของใคร แม้เราอยากได้ แต่มันไม่ดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก เด็กเอ๋ยเด็กดี หัวใจเรานี้